สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 65 อีกไม่กี่วันก็จะถึงสิ้นปีแล้วนะครับและปีใหม่แล้ว พอดี มี FC บางท่านนะครับโทรมาถามทนายว่าที่ป้าแตนนะครับป้าแตนไปประกาศว่า ห้ามบุคคล หลายคนนะครับที่เคย ออกไปแล้วแล้วก็มาโจมตีลุงพลป้าแตนหรือองค์ปู่เนี่ย ไปร่วมงานในวันที่ 9 พร้อมกับส่งภาพถ่ายนะครับ ไปให้กับเจ้าพนักงานตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบุคคลกลุ่มนี้หรือมีรายชื่ออย่างนี้หน้าตาแบบนี้ ห้ามเข้ามาในงาน แล้วก็ถามทนายว่าการกระทำของป้าแตนเนี่ยเป็นการกระทำที่ไปละเมิดสิทธิ ของเขาหรือเปล่าแล้วเป็นความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลไหม คือทนายจะชี้แจงนิดหนึ่งครับเราต้องดูที่งานก่อนนะครับ งานนี้นะครับไม่ใช่งานหลวง ไม่ใช่งานหลวงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่งานสาธารณะ เป็นงานจัดส่วนบุคคล แต่ก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยที่ ศรัทธาองค์ปู่เนี่ย มาร่วมงานได้ ในสถานที่ส่วนบุคคลนะครับเราต้องยอมรับ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นทั้งหมด ไม่ได้ปิดกั้นทั้งหมดว่าไม่ได้จัดเฉพาะกลุ่ม จัดหมายถึงว่ากลุ่มของผู้จัดกับยินยอมให้ประชาชนที่ศรัทธาองค์ปู่หรือจะมาร่วมงานมาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ มาในงานได้ อันนี้ก็เป็นสิทธิของผู้จัดงานนะครับสิทธิของผู้จัดงาน นะครับเหมือนกับเราจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย งานฉลองวันเกิดเนี่ยหรืองาน ประจำหมู่บ้านเนี่ย เราก็อาจจะไม่ต้องให้คนนอกหมู่บ้านเข้ามาร่วมกันได้หรือให้คนนอกหมู่บ้านเข้ามาร่วมงานทำบุญในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันลักษณะทำนองนี้ได้ดังนั้นที่บอกว่าการที่ป้าแตนไปพูดอย่างเงี้ยมันเป็นการเหมือนกับไปลิดรอนสิทธิเสรีภาพแล้วทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาเสียหายไหม ทนายตอบเลยนะครับว่าที่ป้าแตนเขาประกาศออกไปนี่นะครับ ถามก่อนว่าทนายเห็นด้วยไหมครับ ทนายเห็นด้วย เพราะว่างานเนี่ยเราก็รู้ว่าถ้า ปล่อยให้คนที่ไม่บริสุทธิ์ใจหรือคนที่จะมาก่อกวนเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมงานเนี่ย มันก็จะทำให้งานเนี่ยเสียหายไปทั่วแล้วอย่าลืมนะครับการจัดงานเนี่ยมันต้องมีการใช้จ่ายเงินแล้วมี คนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากถ้าเรายังรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มีกลุ่มบุคคลอย่างนี้เข้ามาในงานแล้วจะเกิดปัญหาอย่างนี้ถามว่าถ้าเป็นตัวท่านเองเนี่ยที่เป็นคนจัดงานเนี่ยท่านจะให้เขาเข้ามาไหม ท่านก็ต้องปฏิเสธแน่นอนเพราะถือว่ามาแล้วเนี่ยมันจะนำพาซึ่งปัญหามาสู่งานและอาจจะเกิดความวุ่นวาย ดังนั้นสิ่งที่ป้าแตนทำไปเนี่ยมันถูกต้อง ใครๆก็ยอมรับอย่าลืมนะครับว่าที่นี่เป็นที่ของเอกชน นะครับเป็นที่ของเอกชนแต่การที่ ป้าแตนประกาศออกไปแล้ว เพียงแต่บอกว่าส่งรูปส่งชื่อที่ไปคัดมาจาก YouTube อะไรก็แล้วแต่ไปให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ ทนายยังไม่มั่นใจนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลงาน หมายถึงว่าจ้างมาดูแลงานหรือเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองหรือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับแต่เอาคำว่า ก็เป็นสิทธิ์ของป้าแตนที่จะทำได้กันละกันจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็ทำได้ อาจจะไปลงบันทึกประจำวันไว้อาจจะส่งมอบให้ตำรวจว่า ฉันมีงานจัดงานอย่างนี้นะ วันเวลานี้นะ ฉันไม่ต้องการให้กลุ่มคนดังมีรายชื่อต่อไปนี้แล้วก็มีตามภาพถ่ายนี่มาเข้ามาในงานนะถ้าเกิดเขาเข้ามาในงานถ้าเกิดเขาเข้ามาในงานฉันก็จะดำเนินคดีกับเขาฐานบุกรุก นะครับเพราะฉันมีสิทธิ์ที่จะให้ใครก็ได้ไม่ให้ใครก็ได้เข้ามาในงาน นี่ก็คือตามหลักกฎหมายตามหลัก สิทธิความเป็นเจ้าของ อย่าจะไปบอกว่าเอ้ยเราไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่นไปกระทบสิทธิ์ของคน กลุ่มนั้น ใช่เรากระทบสิทธิ์ แต่นะครับการกระทบสิทธิ์ของเขาแต่เราทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ของเราทำได้ครับ แต่ถ้าว่าเราอยู่ดีๆเราไปทำกระทบสิทธิ์ของเขาโดยตรงเนี่ยมันไม่ได้แต่อันนี้ การกระทำของป้าแตนนี่เป็นการป้องกันสิทธิของตนเอง ป้องกันสิทธิของตนเองย่อมกระทำได้เหมือนบ้านของเราเนี่ยเราจะให้ใครเข้ามาก็ได้ไม่ให้ใครเข้ามาก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา นะครับดังนั้นนะครับไม่ต้องวิตกกังวลเลยว่าสิ่งที่ป้าแตนประกาศออกไปแล้วจะเป็นการประกาศที่เป็นคอนเทนต์ที่ผิดกฎหมายหรือถูกโจมตี นะครับและอาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่พอใจแล้วก็ไปฟ้องศาลแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ซึ่งปล่อยเข้าไปเพราะว่าป้าแตนต้องยอมรับนะครับประกาศเฉยๆ แต่เรารู้ว่าเขาคือหมายถึงใครแต่เขาไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกชื่อนะครับ ไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ได้เอารูปภาพของเขาเนี่ยมาลงใน YouTube นะครับแต่ถ้าว่าเอาชื่อเอารูปเขามาลงใน YouTube แล้วก็ประกาศออกไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความผิดต่อพรบเกี่ยวกับ สิทธิส่วนบุคคลที่เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายตัวใหม่ออกมาเนี่ยครับชื่ออะไร PDN ทนายก็จำไม่ได้กันแล้วกันนะเพราะมันเป็นกฎหมายป๊อปๆแปะๆเอาเป็นว่านะครับสิ่งที่ป้าแตนทำมันถูกต้องครับ ถูกต้องทั้งสิทธิความเป็นเจ้าของสิทธิในการที่จะป้องกัน อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาก่อความวุ่นวายในงานอย่าลืมนะการจัดงานมีการลงทุนนะครับ แล้วนอกจากนั้นป้าแตนก็ยังบอกเลยว่าถ้าใครมาก่อกวนงานนะครับ ต้องรับผิดชอบถ้าเกิดงานเหมือนกับวัยรุ่นนะครับไปเที่ยวงานแล้วไปตีงานตีกันแล้วงานเขาพัง จนงานเลิกทุกอย่างพังหมดนะครับมีคนบาดเจ็บคนตายงานต้องยุติ อย่างนี้นะครับฟ้องได้นะครับป้าแตนประกาศแล้วนะครับใครที่มาหาเรื่องในงานเนี่ยและทำให้งานเสียหายเนี่ยต้องรับผิดชอบนะ อย่าลืมงานอย่างนี้จัดเป็นล้านนะครับ จ้างวงดนตรี ออกร้านขายของ นะครับ แล้วก็ยังมี เขาเรียกอะไร ครัวที่ช่วยเหลือคนที่มาทานอาหารฟรี นึกชื่อไม่ออกแล้ว นะครับโรงทานนะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆอย่างที่จะต้องลงทุนตกแต่งร้านค้าไฟเฟยเครื่องประดับเยอะแยะไปหมดเลย แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆ ไอ้วัยรุ่น ที่ถูกจ้างมากลุ่มนี้กับวัยรุ่นที่รับจ้างมากลุ่มนี้ ไปตีกันแค่วัยรุ่นทำท่าจะตีกันนะ ให้งานมันพังแค่เนี้ย มันก็พังแล้วงานมันก็พังแล้วประชาชนก็ตกแตกตื่นตกใจ นะครับการแสดงก็ไปไม่ได้เพราะนั้น พวกนี้ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ จับแล้วก็ฟ้อง จับแล้วก็ฟ้องเลยนะครับว่าอย่าปล่อยไปเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามาแบบรับจ้างมาหรือ มาหาเรื่องกันในงานจริงๆเราก็ไม่แน่แต่ก็ประกาศไปได้ครับประกาศไปก่อนเลยว่าใครขืนมาสัวเขาเรียกมาสัวงานนี่จนทำให้งานนี่มันเดินต่อไปไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องถูกดำเนินคดี นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วครับเพราะฉะนั้น ที่มาถามทนายว่าการ ประกาศของป้าแตนที่ผ่าน YouTube เนี่ย มันจะเป็นช่องที่ ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นไหมทนายบอกไม่ใช่ครับเป็นการรักษาสิทธิ์ป้องกันสิทธิ์ของตนเองซึ่งกระทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายเหมือนกับเราเป็นเจ้าของบ้านเหมือนกับเราเป็นเจ้าของสวน นะครับมีสิทธิ์ที่จะดูแลบ้านดีสิทธิ์ที่ดูสวนไร่นาของเราไม่ให้บุคคลอื่นมากระทำให้เกิดความเสียหาย พอมองออกนั่นนะครับ ก็ ท้ายนี้ทนายก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ไปร่วมงานหรือไม่ได้ไปร่วมงานนะครับ ก็จงส่ง กระแสจิตหรืออะไรก็แล้วแต่ พลังจิตของท่านอะไรครับ ส่งไปเลยนะครับไป ให้งานเนี้ย เสริมบารมีกับองค์ปู่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับทุกอย่างมันจะมีประวัติความเป็นมา แล้วก็จะเริ่มจากคนกลุ่มหนึ่งนะครับเมื่อเริ่มจากคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีการไปกราบไหว้มันก็จะมีการส่งพลังจิต ทุกๆที่เนี่ยนะครับที่มีคนไปกราบไหว้ยิ่งมากนะครับศรัทธามันก็ยิ่งเกิดขึ้น ปริหารมันก็ยิ่งเกิดขึ้นตามมา เพราะพลังจิตของมนุษย์เนี่ยเป็นนอกเหนือจินตนาการ นอกเหนือจินตนาการที่ หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยบางครั้งก็พิสูจน์ไม่ได้ครับแต่ ก็ยังแปลกว่าพลังจิตมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีจริงอันนี้มีจริงนะครับ เดี๋ยววันหลังทนายจะมาพูดถึงเรื่องพลังจิตให้ฟังว่าการที่จะมีพลังจิตออกมาได้นี่นะครับการที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้นี่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่พลังจิตศรัทธาของมนุษย์ทั้งนั้น โอเคครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยนะครับสวัสดีครับ